มันเป็นสงครามที่เกิดระหว่างอภิมหาอำนาจเอเชียในสมัยนั้นฮะ คำถามมันมีอยู่ว่าทำไม ชาวไทยกลุ่มหนึ่งซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆกล้าหาญอย่างไรถึงจะไปต่อกรกับกองทัพมหึมา เป็นสงครามที่สร้างฮีโร่ที่เป็นฮีโร่ที่แตกต่างจาก ศึกอื่นนะฮะส่วนใหญ่มันจะเป็น กษัตริย์แม่ทัพต่อกรกันแต่ว่าเกือบจะมี ตำนานเดียวเลยที่เป็นที่เป็นชาวบ้านรบกับทหารอาชีพ มันจะมีส่วนของการดีไซน์ฉากรบ บางฉากซึ่งอาจจะต้องพายเรือขุดบางคนถือดาบคาบดาบถือเหลาแทงกัน ในขณะที่เรือกำลังพายหมดเลยนะครับ มันเป็นหนังที่สามารถที่จะ present ให้เห็นข้อแตกต่างได้ว่า ระหว่างทหารอาชีพกับชาวบ้านที่เขาเขามีใจมาสู้
หลังจากทีมงานได้ทุ่มเทค้นคว้าในการหาข้อมูลประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกาย สถานที่ และรูปร่างหน้าตาของเหล่านักรบ จากตัวอักษร จึงกลายเป็นภาพร่างแห่งเค้าโครงของตำนานกว่า สองร้อย ปี การทำงานอย่างแข็งขันจึงเริ่มต้นขึ้น ภาพประวัติศาสตร์ ตำนานของเหล่าคนกล้าค่อยๆกลายเป็นความจริง ตั้งแต่การลงมือเขียนบทไปจนถึงการถ่ายทำ ที่ทีมงานทุกคนร่วมกันสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดความทันสมัยในภาษาภาพยนตร์ ทีมงานกว่าพันชีวิต และความตั้งใจที่มุ่งไปยังสิ่งเดียวเพื่อสร้างประวัติศาสตร์สงครามให้กลายเป็นภาพยนตร์
ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ วันแห่งการประกาศความยิ่งใหญ่ ความเกรียงไกรที่ยังคงครองความเป็นหนึ่ง บางระจัน ได้รับการพิสูจน์ให้ประจักษ์แก่ทุกสายตาแล้วว่า ประวัติศาสตร์ภาพยนตร์จะต้องจารึกตำนานบทนี้เอาไว้ กับ สิบเอ็ด รางวัลเกียรติยศ รางวัลตุ๊กตาเงินดาวรุ่งฝ่ายหญิง รางวัลกำกับคิวบูยอดเยี่ยม รางวัลภาพยนตร์ยอดนิยม รางวัลแต่งหน้าและทำผมยอดเยี่ยม รางวัลออกแบบและจัดเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม รางวัลบันทึกเสียงยอดเยี่ยม รางวัลกำกับภาพยอดเยี่ยม รางวัลนักแสดงประกอบฝ่ายชายยอดเยี่ยม รางวัลนักแสดงนำฝ่ายชายยอดเยี่ยม
ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอขอบคุณพี่ปื๊ดวุฒิศิริกุลแล้วก็พี่อังเคิลนะครับ ที่ให้โอกาสผมในวันนี้ ขอบคุณเพื่อนผมอีกคนหนึ่ง คือบุญเลิศขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
รางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
อดทนฟังกันนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่รางวัลนี้ตกเป็นของผู้กำกับหนังที่พูดติดอ่างนะครับ
และรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านครับ ขอบคุณสมาคมสู้ข่าวบันเทิงที่จัดให้เกิดงานนี้เกิดขึ้น แล้วก็ขอแสดงความยินดีและขอบคุณทีมงานทุกๆท่านที่ที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง จนผลักดันให้เกิดวันนี้ขึ้นครับ ขอบคุณครับ
เหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นได้จากความตั้งใจและความมุมานะของเหล่าทีมงานที่บรรจงสร้างสมรภูมิแห่งสงครามนี้ให้กลายเป็นภาพยนตร์ที่เกริกเกียรติแห่งปี และวันนี้สายตาทุกคู่ของคนไทยทั้งแผ่นดิน และ สิบเอ็ด รางวัลเกียรติยศนี้ คือประจักษ์พยานที่ดีที่สุดที่จะบอกว่า บางระจันคือประวัติศาสตร์สงครามที่โลกภาพยนตร์จะต้องจารึกไว้ ในระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็ม นับตั้งแต่วันประกาศศึกครั้งแรก ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เหล่า สิบเอ็ด นักรบแห่งเมืองสิงห์ได้ฟันฝ่าสมรภูมิรบอย่างอาจหาญจนสามารถยืนหยัดและประกาศความยิ่งใหญ่ให้ประจักษ์ทั่วทั้งแผ่นดินมาแล้ว จนมาถึงวันนี้ ความฮึกเหิมนั้นยังคงครุกรุ่นและลุกโชนอยู่ทั่วทุกหัวใจไทย และบางระจันยังคงประกาศความยิ่งใหญ่ต่อไป กับ สิบเอ็ด รางวัลเกียรติยศที่เป็นเครื่องการันตีและรายได้ที่ถล่มทุกสถิติ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านฉลองเบิกบานบ้านระจัน หนึ่งเดือนต่อมา หลังจากความกล้าของชาวบางระจันได้สร้างประวัติศาสตร์ให้ต้องจารึกกันแล้วนั้น เคยรู้ไหมว่า หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบ้าง อ้ายจันหนวดเขี้ยว ขอแขวนหนวดเขี้ยวอย่างสิ้นเชิง หันหลังให้กับวงการหนวดเขี้ยว เดินเข้าสู่วงการมายาเต็มตัว ด้วยผลงานชิ้นล่าสุดกับโฆษณา มีดโกนหนวดยินเด็ด ส่วนอ้ายอินนั้น เรื่องการประกาศกร้าวไม่ขอรับหนังพีเรียดอีกต่อไป ขอเล่นบทอะไรก็ได้ แต่ต้องเป็นเฉพาะหนังไซไฟเท่านั้น เห็นว่าเรื่องแรกจะเป็นเรื่อง เทอร์โมมิเตอร์ อีสา หญิงใจกล้าแห่งบ้านระจัน จับมือกับอีแตงอ่อนด้วยใจหาญ ออกเทปโชว์พลังเสียงกับชุดแรกที่ชื่อว่า สองหญิงใจกล้า วงเล็บกล้าได้กล้าดี แต่อย่าเพิ่งคิดกันไปนะครับว่าไอ้ทองเหม็นจะเปลี่ยนจากขี่ควายมาขี่ม้าหรือขี่แมว แต่ด้วยเจตนารมณ์แรงกล้ายืนหยัดที่จะขี่ เลยเปลี่ยนไปขี่ฮาร์เลย์เดวิสันแทน แล้วสองผู้นำแห่งบ้านระจัน ปืดและอังเคิลอยู่ที่ไหน เป็นยังไง ทุกคนล้วนแล้วแต่สงสัย เพราะฉะนั้นเรามีมาให้ดูเหมือนกัน ปืดผู้กำกับร้อยล้าน ก็ออกลวดลายร้อยล้าน <laughs> สมราคาจริงๆ ในทางกลับกัน อังเคิลกินพาราเซตามอลเป็นชีวิตจิตใจ เพราะกำลังปวดหัวอย่างหนักกับบางระจันเวอร์ชั่นใหม่ ชื่อว่าบานระจัน ขอขอบคุณทุกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ และขอขอบคุณที่ร่วมกันล้อเล่น
ปากหนวดมันนะยังไม่ต่างจากเขาไอ้ถึกแล้ว ปัญญามัน ก็มิฉลาดกว่าไอ้ควายดอกนา <laughs>